แค่เอื้อนถนนลอยฟ้าพี่น้อง ขันมันแลนทั้งหลังเขามันสิเอื้อนถนนลอยฟ้านะครับ นี่นะครับนี่สวยงาม แลนทั้งสันเขาต่อจากสันเขาลูกนั้นใส่สันเขาลูกนี้
มาจ่วย โอ้ย
มันบ่งอเด้พี่น้องงอมางอมางองคือกันเด้นี่ลงเขาก็ได้ เสียงขวดแลนเหาะกันนังปะแลงปะแลงอยู่ท่านพ่อข้าวอึ้งกับห้อง
ก็เงียบอ่ะ อึ้งตกใจ
วิ่นรถนะเด้บู
อึ้งตกใจ
เขาโค้งคักหลาย
อึ้งตกใจ
อึ้งกันจนห้องบ่ออก
งงว่ะเอา มันเอียงว่ะ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเนี่ย ค่อยๆเบาๆเบาๆ
ทางที่ทางกลางมัน
อืม ทาง งอค่ะงอเนี่ย ห้องอยู่ห้องบนยินเสียงมันเอง
บินโดรน งามไปทางจัง อ๋อสุดเขตอำเภอด่านซ้ายมึงนี่ สุดมึงเหนือเลย มันไปนี่ก็เป็นหน้าแหว
กด ว่าได้กด <laughs> วัดสบอมไลน์ ไม่ค่อยเห็นทั้งเสียง
ไฟไหม้ตายหมดบ่ ขึ้นขึ้นลงเลยขึ้นเขาอยู่พ่อบันนี่พี่น้องเช่นนี้
เดี๋ยวว่ามัน
เล่าน้องเหืองเขาก็อยู่ขวามือเขาเนี่ย แล่นน้ำซอกเขามา น้ำนมเหืองก็ได้ ซอกเขาซอกเขาเลิกๆซะ เริ่มลงเขาแล้วพี่น้อง บ่เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวา บ่งอซ้ายก็งอขวา บ่ขึ้นเขาก็ลงเขาอยู่เพราะปานนี้นะครับทางเส้นนี้ นี่คือทาง ทาลี ด้านซ้าย หน้าแหวนะครับ เนี่ย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งเก้าห้า นะครับไปสิ้นสุดอยู่อำเภอนาแหวพี่น้องสองหนึ่งเก้าห้าเนี่ย มาจากทาลีมาเลยเด้ จากทาลีมันจากเชียงคาน จากเชียงคานนะครับสองหนึ่งเก้าห้าเนี่ย ก็หามาสองหนึ่งเก้าห้าจากเชียงคานมาทาลี จากทาลีมา ผ่านเขต ด้านซ้าย ด้านซ้ายมาสิ้นสุดอยู่ หน้าแหวนะครับหน้าแหว เนี่ย ระยะทางเกือบร้อยกิโล โอ้ยร้อยกิโลนะครับจากด้านซ้ายมาโอ้ยจากเชียงคานมาร้อยกิโล โอ้น้ำส้มมาวางมองต้นน้ำส้มไหลแห้งเลย ฝรั่งเศสมัน
มากกว่านี้
เขียนแผนที่มันก็จังไรมันก็เอาน้ำเหืองแบ่งแดนเนาะท่านที่เอาน้ำโขงเนาะ พ่อน้ำเพื่อด้านซ้ายใช่ไหมยัง เอาแม่น้ำเหืองแบ่งแดนประเทศไทยแค่เดียวน้ำโขงแบ่งกันไป จนฮอดเชียงราย จังไรฝรั่งเศส ผาหมวกผาหนอง
ภาคอีสานเป็นจังหวัดที่สามภูเขาหลายกว่าหมู่
อืม เลย เป็น จังหวัดที่มี ภูเขา ทุกอำเภอ หนองหินก็มี ผาขาวก็มี นาดวงก็มี วัดนาดวงปากชุ่มมา ลงเขาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมันสั่ง
นี่ก็ ถึงแล้วสุที่ลาบแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเห็นงัวกินหญ้าอยู่
เจ้าหา คุณช่วยหอมมันกันนะ
เนี่ย
คุณมึงวะ
บอกว่าผมสอบกินเนื้อหนึ่งแล้วแล้ว อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายอุทยานแห่งชาติ นั่นแหละเลี้ยวขวานะครับข้างหน้าเขาเนี่ย ปัน
อืม
นี่มันเมืองแพเลี้ยวขวา
พ่อเรา
อืม เพื่อนหน้าแหวเลี้ยวซ้าย เอาสู่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งสามนะครับสองหนึ่งหนึ่งสาม
ข่าวมันหลบกด
จากสองหนึ่งเก้าห้าเข้าสู่สองหนึ่งหนึ่งสาม อ่ะไปวัดศรีโพธิ์ชัยกะ แล่นไปน้ำ
มันตรงมาเนี่ยแล้วเห็นป่ะเนี่ย
อืมอันนี้เขาเขาตรงเขานี่เลยบ้านหนองแพเลย
น้องก็
นะครับหนึ่งสองหกแปดนะครับ ในอุทยานแห่งชาติภูสวนทราย ลงไปนะครับเนี่ยมาบ้านหนองแพนี่
อืม อืมคือแบบว่าแต่ อืม
เออผมก็เห็น
มีมั่งจอดเนาะ
จอดห่าง โอ้ยผมมีน้ำแข็ง ฟอดบ้านเมืองแพร่เลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับคลิปหน้าพบกันไหม ครับสวัสดีครับ